ตำนานเรื่องเล่า ประวัติเรื่องราวแห่งองค์พญานาคราช อันเป็นตำนานเล่าขานสืบทอดกันมา ความเชื่อศรัทธาในเรื่องราวและประวัติศาสตร์ แห่งองค์พญานาคราช จนก่อเกิดเป็นสายยานนาคบูชา สายยานแห่งนาคราช วังทิพย์อินแปง
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ เราทีมงานวังทิพย์เนาะวันนี้ก็มาในส่วนของอีพีที่สิบเนาะค่ะ
มา มา พูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึง อี พี ที่สิบนะครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องราวขององค์เจ้าแสนแล้วก็เจ้านางมณีจันทร์นะครับ
ค่ะ
อี พี ที่แล้วนะฮะเราพูดคุยถึง
ค่ะ ก็เท้าความเดิมนิดนึง
ปทุมเกสรกับคำแสนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องราวของบั้งไฟพญานาค
ค่ะ
นาคบาบูชานะฮะ
แล้วก็ในส่วนของ อี พี ที่เก้าที่ว่าเพิ่งจบไปก็คือเป็นในส่วนของนาคาประทีปนะคะ หรือว่านาคาประทีปนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือจะตัดไปในส่วนขององค์เจ้าแสนนะคะ หลังจากที่ว่าการเฉลิมฉลองเมืองเสร็จนะคะ ในวัยหนุ่มต่อจากนี้เป็นเรื่องราวที่จะต้องพบเจอคู่บารมีใช่ไหมคะ
พบเจอคู่บารมีนะครับ
ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวให้พี่ทัพฟ้าเล่านะคะ
ซึ่งเรื่องราวนะครับ เราจะมาพูดคุยย้อน ตอนนี้ต้องย้อนแล้วครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับองค์เจ้าแสนคือย้อนเมื่อครั้งเดินทางนะครับ ไปส่งสาร
ค่ะ
นะครับ ซึ่งการส่งสารครั้งนี้คือการไปส่งสารเกี่ยวกับการงานสถาปนาเมืองนะครับ
ค่ะ
องค์เจ้าแสนก็ได้เดินทางนะครับ ไปยังสิบสามหัวเมือง ซึ่งเมืองสุดท้ายที่เดินทางไปถึงคือนครอรตีของท้าวพญาปฏิพัฒน์ศรีภุชงค์นาคราชนะครับ
เจ้าแสนเป็นเป็นคนเดินสารเองเลยเหรอคะ
ซึ่งมันก็ ใช่ฮะเจ้าแสนเดินทางไปส่งสารเองกับองครักษ์คู่
ค่ะคุณใจนะคะ
ปัจจัยของท่านนะครับ ก็เมื่อไปถึงนะครับถึงยังนครอรตีของท้าวผู้ชงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็ตรงกับช่วงที่องค์ผู้ชงกำลังจัดงานอยู่เหมือนกันนะครับ
เป็นงานอะไรคะช่วงนั้นของเมืองเอ่ออารตีอะค่ะ
เมืองอรตีเป็นการจัดงานบุญประเพณีของท่านเพื่อเป็นการสักการะแด่มหาเทพทั้งสามพระองค์
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับซึ่งครั้งนั้นยุคนั้นพระพุทธเจ้ายังไม่ได้มาจุติแล้วก็ยังไม่ได้ตรัสรู้นะครับซึ่งเหล่านาคราชทั้งหลายก็จะมีความเคารพ
ต่อ
เกี่ยวกับ
องค์เทพ
องค์เทพนะครับ
ค่ะ ในสามเทพ
ทั้งพระศิวะพระตรีมูรติพระนารายณ์นะครับแล้วก็พระพรหม
ค่ะ พระพิฆเนศด้วยนะ พระพิฆเนศด้วยนะ
ใช่ฮะ
ค่ะ
เราก็จะมากล่าวถึงการเดินทางขององค์เจ้าแสนนะครับที่เดินทางเข้าไปยังเมืองนะครับ
ค่ะ
ที่หน้าเมืองก็มีการจัดเป็นลานประลองนะครับซึ่งในนั้นจะมีเหล่านาคาทั้งหลายนะครับ
ค่ะ
ลูกหัวเมืองต่างๆที่อยู่ภายใต้อาณัติของนครปัทศรีภุชงค์นาคราชนะครับ
ค่ะ
โดยการประลองนั้นนะครับก็จะมีการไอ้เขาเรียกว่าการท้าประลองของเหล่านาคนาคาหนุ่มที่หวังจะขึ้นมาเป็นคู่ครอง
การประลองการต่อสู้การประชันการแข่งขัน
ใช่ประชันความมีฝีมือนะครับในด้านการรบ
ค่ะ การสู้รบกันประมาณนั้น เพราะว่าคนที่เอาง่ายๆคือคนที่ว่าชนะการสู้รบอย่างเงี้ยก็คือโอกาสที่ว่าจะได้
ได้เป็นราชบุตรเขยของท้าวผู้ชงนาคราช
ค่ะได้เป็นตัวเลือกเนี่ยโอ้ก็จะมีโอกาสมากขึ้นเพราะธรรมดานะคะคนที่มีฝีมือเก่งกาจอะไรเงี้ยคือความสามารถในการปกครองก็จะมีเยอะขึ้นแล้วเสริมนิดนึงค่ะเนาะก็นิดแวบๆขึ้นมานิดนิดนึงในงานพิธีตรงนี้ค่ะอ่าจะจัดในโซนของเขาเรียกว่าอะไรนะเมืองขององค์ปู่ผู้ชงที่ว่าในแถบลุ่มแม่น้ำอันดามันนะคะ
ได้ ในแถบลุ่มเมืองทักษิณ
ซึ่ง เขาเรียกว่าพิธีลานพิธีใหญ่จริงๆเนี่ยจะตัดจะตัดตั้งเป็นเขาเรียกศาลาอยู่กลางน้ำเลยเป็นพิธีที่ใหญ่มากแล้วก็ผู้คนเนี่ยจะหลากหลายดาดดาดาดดื่นมากค่ะแต่งตัวเนี่ยสวยงามก็ก็เหมือนกับเขาเรียกอะไรนะก็เหมือนกับกึ่งนิทานกึ่งนิยายค่ะก็คือแบบจะเป็นเขาเรียกอะไรนะศาลาประลัมพิธีขนาดใหญ่กลางน้ำแล้วก็
เรียกว่าเป็น
สวยงามมากค่ะ
ศาลามนเทียน
ค่ะ
พิธีนะครับ
ก็จะมีหนุ่มสาวนาคานาคีแต่งตัวสวยงามมาร่วมพิธีมากมายเลยนะคะซึ่งก็
หนุ่มสาวนาคานาคี
แล้วหลังจากนี้นะคะเป็นยังไงเจ้าแสนได้เข้าไปในตัวเมืองแล้วค่ะ
ซึ่งตอนนั้น มีการประลองมันจะอยู่อย่างหน้าเมืองนะครับ ยังไม่ทันได้เข้าใน
ค่ะ
พระนครนะครับ
ในส่วนตัวเมืองนะคะ
ก็จะเป็นเหล่า ขุนนักรบนาคาทั้งหลายที่ทำการประลอง กันอยู่ ซึ่งองค์เจ้าแสนกับ
ค่ะ
องครักษ์คู่ใจนะครับ ก็ได้เพียงแค่ยืนมองยืนดู กับการ จัดงานการประลองต่างๆนะครับ
ค่ะ จะไม่กล่าวถึงนามหรือชื่อขององครักษ์คู่ใจขององค์แสนสักนิดนึงเหรอคะเดี๋ยวจะเป็นการน้อยใจนะคะเล่าและเล่าไม่ถึงเนี่ย
องครักษ์คู่ใจขององค์เจ้าแสนที่ติดตามไปในครั้งนี้นะครับ
ค่ะ
คือ
ค่ะ
กันทนาคานะครับ
ค่ะ
ซึ่งเรียกว่ามีความรอบรู้เก่งกล้านะครับ
ค่ะ ก็เปรียบเหมือนเขาเรียกอะไรนะทหารคู่ใจคู่บารมีขององค์แสนนะคะ
ทหารคู่ใจคู่บารมีนะครับ
ค่ะ
และมันก็มีเหตุการณ์หนึ่งนะครับ ในช่วงที่องค์เจ้าแสนกับกันทะนะครับ
ค่ะ
ที่กำลังยืนดู เวทีการประลองนะครับ ก็มีลมพัด นะครับ ลมพัดหมุน ในบริเวณประลัมพิธีการประลองนะครับ และก็มีชายแก่คนหนึ่งนะครับ เดินถือไม้เท้าผ่านหน้ามา ยืนตรงหน้าขององค์เจ้าแสนนะครับ
ค่ะ
และก็ได้เอ่ยขึ้นลอยๆนะครับว่า เจ้าหนุ่ม นับแต่นี้ชะตาชีวิตของเจ้าจะได้เดินตามคันลองของคัน คลองธรรม
ค่ะ
ให้เจ้าเลือกตัดสินใจดีๆว่า สิ่งที่เจ้าเลือกนั้น มันถูกต้องหรือไม่ นะครับ หลังจาก ที่ชายชราพูดจบชายชราก็เดิน เลี่ยงหลบไป นะครับ
ค่ะ
ซึ่งทำให้เกิดความฉงนฉงาย กับองค์เจ้าแสนนะครับ ว่า
สงสัยว่าคืออะไร
อยู่ๆนะครับ
ประมาณนั้นค่ะ
ทำไมชายชราผู้นี้ถึงได้มาเอ่ย เรื่องราวเอ่ยสิ่งต่างๆ แล้วก็เอ่ยเหมือนเตือนตน กับสิ่งที่จะเกิดในอนาคต
ค่ะ
ประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นทั้งคู่ นะครับ องค์เจ้าแสนกับกันทะ ก็พากัน เดินหลบออกมาจาก งานประลองการประลองนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง พากันเดินมาเรื่อยนะครับ จนมาถึงเขตวนอุทยาน
ค่ะ มีอะไรคะที่เขตวนอุทยานเนี่ยค่ะ
นะครับ เมื่อถึงเขตวนอุทยานนะครับ อยู่ๆองค์เจ้าแสนกับกันทะก็ได้ยินเสียงดนตรีนะครับ เป็นเสียงพิณ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเสียงพิณที่ ทำให้เกิดความ เขาเรียกว่าอะไร
อะไร
ตึง
ต้องมนต์สะกดหลงไหลอะไรประมาณนั้น
น่าต้องมนต์สะกดหลงไหล
ด้วยเสียงเพลงความไพเราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะความแววหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนคือพูดง่ายๆเหมือนไอ้ต้องมนต์สะกดเหมือนโดนมนต์สะกดว่างั้น
ด้วย ใช่ครับ มันเป็นเสียง เพลงที่บอกว่ามัน ดึงดูดใจ นะครับ ดึงดูดใจชวนให้หลงไหล องค์เจ้าแสน จึงได้ชวนกันทะนะครับ องครักษ์คู่ใจ
ค่ะ
ให้เดินตามเสียงเพลง เพื่อค้นหาว่า เสียงเพลงนี้ใครเป็นผู้บรรเลง เพราะการบรรเลงเพลงดนตรีชนิดนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นเทพธิดาบนชั้นสวรรค์ นะครับ
ค่ะ
ซึ่ง ทั้งคู่อยากรู้ว่า เป็นผู้ใดที่สามารถเล่นบรรเลงเพลงขับกล่อมได้ ไพเราะ แบบนี้นะครับ
ค่ะ
ในชั้นเมืองพิภพบาดาล หลังจากที่ทั้งคู่นะครับ ได้เดินทาง ตามเสียงเพลงมาเรื่อยนะครับ
ค่ะ
ในถนนวนอุทยานนะครับ จนมาถึงสวน พฤกษาดอกลีลาวดี นะครับ
ค่ะ
ก็ มองเห็น พระพา ที่ประทับนะครับ ที่นั่งเล่นพระพาที่พักผ่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้มองเห็นหญิงสาวนางหนึ่งนะครับ กำลังนั่งเล่นดนตรีอยู่บนพระพลา
ค่ะ
ทั้งคู่นะครับ ต่างตกตะลึงกับความสวยงามของสตรีคนนั้น
ค่ะ
กันทะเผลอ เหยียบกิ่งไม้หัก ให้เกิดเสียงนะครับ ทำให้
สาวๆคนนั้น
นางกำนัน
หันมามองเหรอคะ
นะครับ ทำให้นางกำนัน ของสตรีคนนั้นหันมามอง
ค่ะ
แล้วก็ร้องถามว่า ทั้งคู่เป็นผู้ใด
ค่ะ
เข้ามาในที่นี้ได้อย่างไรนะครับ
ค่ะ
หลังจากกันทะนะครับ ได้ยินนางกำนันที่เอ่ยถาม ก็ตอบกลับไปว่า ทั้งคู่ คือกันทะกับองค์เจ้าแสนไม่รู้เส้นหนกล ทางนะครับเส้นหนกลทางในถิ่นนี้จึงทำให้หลง
ไม่รู้เส้นทาง
พัดหลงเข้ามา
ถึงวนอุทยานชั้นในว่างั้น
ใช่ฮะจึงทำให้หลงเข้ามาในวนอุทยานชั้นใน
ค่ะ
จึงไม่รู้ว่าที่นี่เป็นเขตห่วงห้าม
ค่ะ
ก็มีการ ต่อล้อต่อเถียงกันนิดนึงนะครับระหว่างกันทะกับ นางกำนันคนนั้น
อืมค่ะ
นะครับ จนทำให้หญิงสาวที่กำลังเล่นดนตรีอยู่ หยุดชะงักการเล่นแล้วเดินมาเอ่ยถามกับนางกำนันของตน นะครับ สตรีนางนั้นนะครับก็ได้เอ่ยถาม นางกำนันของตนว่าพี่วาลี
อือฮึ
มีเหตุอันใดนั่นใครกันหรือ
อือฮึ
นะครับ
เป็นคำพูดกันเลยนะคะ <laughs>
นะเป็นคำพูด ส่วนองค์เจ้าแสนก็ไม่ ได้ปิปากพูดนะครับ มีแต่จ้องมองตะลึง ในความ
สวยว่างั้น
สวยความ อะไรอะ โฉมงามอะไรของประมาณนั้น ของสตรีนางนั้น
ค่ะ
ก็เป็นเพียงกันทะที่เอ่ยตอบ
คือเจ้าแสนกำลังตะลึงในความงามว่างั้น
ใช่ฮะเจ้าแสนกำลังตะลึงในความงาม
<laughs> โดนมนต์สะกดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วหลังจากที่กันทะถามไอ้ตอบ
หลังจากนั้นกันทะก็เอ่ยตอบเอ่ยพูดเอ่ยบอกว่า ตนกับเจ้านายตนต่างพากันหลงทางมานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ไม่ได้ มีเจตนาร้ายอะไรแอบแฝง นะครับ
ค่ะ
ก็อยู่ๆก็มีนางกำนันอีกนางหนึ่ง เอ่ยเดินออกมาข้างหลังของ สตรีคนนั้น และเอ่ยห้ามปรามวาลี ไม่ให้ อะไรเรียกว่าไม่ ให้ต่อล้อต่อเถียง กับกันทะนะครับ ส่วนวาลีก่อนที่จะ ฉากหลบ ก็ได้เอ่ยบอก กับ กันทะ และจะองค์เจ้าแสนว่า สตรีนะที่เล่นดนตรีและยืนอยู่ข้างบนพระพานั้น
ค่ะ
มีนามว่าพระธิดา มณีจันทราดารารัศมีนาคี
ค่ะ
เป็นราชธิดาแห่งองค์ท้าวพญาปฏิพัฒน์ศรีภุชงค์นาคราช
ค่ะ
แล้วหลังจากพูดจบ ทั้งวาตี วาลี ก็ได้เชิญให้ พระนางมณีจันทร์นั้นกลับตำหนัก
ค่ะ
ฮะนี่เป็นการพบกันครั้งแรก
อือฮึ
หลังจากที่ การจุติของพระนางมณีจันทร์ มีขึ้นมานะครับ
แล้วตอนนั้นหลังจากที่เจ้าแสนเห็นแล้วเนี่ยยังรู้สึกรู้สึก หลงไหลหลงรักไปแล้วแล้วหลังจากคือมีความรู้สึกอะไรไหมคะรับรู้ไหมว่านี่คือเป็น พระธิดา แก้วเก้า
มัน เป็น เรียกว่ามีความรู้สึกดี
ค่ะ
มีเหมือนจะเป็นการ จิตที่โหยหา กับนางนะครับเหมือนจะ อยาก รู้ ว่า
ค่ะ
สตรีนางนี้มณีจันทราเนี่ยมาจากไหน จุดกำเนิดมาจากไร เพราะการจุติกำเนิดใหม่ของมณีจันทราองค์เจ้าแสนนั้นยังไม่รู้ นะครับ
ค่ะ
มันก็ยังมีเรื่องลึกๆฝังลึกว่า ตัวเอง ต้องรู้ให้ได้ ครับ
เพราะว่า ล่าสุดหลังจากที่ว่าองค์แก้วเก้าใช่ไหมคะที่ว่า
ใช่
ดวงจิตหรือดวงแก้วมาลอยลงมา ตกที่ของเจ้าย่าปางตาลตอนนั้นก็คือองค์แสนก็คงไม่ทราบเรื่องราวก็เลยยังไม่ได้รู้สึกชงนใจอะไรเพียงแต่ว่ามันก็มีความรู้สึก
ใช่ฮะ มันความ
คลางแคลงใจบ้างนิดหน่อยอะไรงั้นค่ะ
รู้สึกห่างแหงใจความผูกพัน ซึ่งผิวพรรณใบหน้า ของมณีจันทรา
ค่ะ
แล้วก็แก้วเก้ารัตนาวดีหรือแม้แต่เมธาวี
ค่ะ
นะมันก็ไม่ได้แตกต่างกัน ก็คือมันคลับคล้ายคลับคลา
ก็ค่อนข้างที่จะมีความคล้ายกันไม่ได้แตกต่างกันมากนักว่างั้น
ก็คือใกล้เคียงกัน ใช่ มันไม่ได้แตกต่างกันมาก
ค่ะ
ก็คือเหมือนใบหน้าเดิมอาจจะผิด เพี้ยนบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ
ค่ะ แล้ว อี พี นี้จะจบที่ตรงนี้ไหมคะหรือว่าจะเพิ่มเติมอะไรไหม
หลังจากที่องค์เจ้าแสน
ค่ะยังยังไม่จบนะคะ
ได้ยืนมองนะครับ
<laughs> ยังมีต่อ
ได้ยืนมอง มณีจันทราเดินจนลับตาไป
ค่ะ
จึงได้เอ่ย บอกกับกันทะว่า
ค่ะ
จะรีบเข้าไปในเมืองนะครับจะรีบเข้าไปในเมืองเพื่อได้ส่งสาร
ค่ะ
ที่ตนนำมานั้นแจ้งแก่องค์ท้าวปฏิพัฒน์ศรีภุชงค์นาคราช
ค่ะเพราะว่ายังไม่ได้นำสารไปแจ้งนะคะไปเจอลูกสาวเขาก่อน
ไปเจอลูกสาวเขาก่อนครับ
ไปปิ๊งลูกสาวเขาซะแล้วนะคะยังไม่เจอพ่อเลยนะคะ
หลังจากชวนนั้นก็ชวนกันทะให้เร่งเดินทางเข้าไปในตัวเมืองนะครับ
ค่ะ
จนมาถึงท้องพระโรง
ค่ะ
นะครับที่ใช้เป็นที่รับรอง องค์เจ้าแสนและกันทะก็ได้เข้าไปทำการถวายบังคมคารวะ แด่เจ้านครคือท้าวศรีภุชงค์นาคราชนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นการแนะนำตนว่า มาเยือนอย่างที่นี้ เพื่อส่งสารเทียบ เชิญให้ท่านไปร่วมงานการสถาปนานครนาคิน นะครับ
อ่าแล้วอย่างนี้อ่าในช่วงกล่าวถึงตอนนั้นแล้วปู่ผู้ชงทรงส่งใครไปคะ พอจะทราบไหม
ขันตอนในร่วมงานใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ที่ว่าส่งธิดาเจ้ามา
องค์เจ้าผู้ชง ทรงส่งพญาชัยเชษฐาวิสุทธิ์
อ๋อไม่ได้ส่งลูกสาวไปให้เลือกเหรอคะ
ไม่ได้ส่งครับ
อ๋อ จะ
ส่งเพียงแค่ โอรสของตน
ไปร่วมแสดงความยินดี
ไปร่วมแสดงงาน ในงานพิธีคือไปเป็นสักขีพยานในงานพิธีนะครับ
อือฮึ ค่ะ
และหลังจากนั้นก็มีการพูดคุยกันนะครับระหว่างองค์เจ้าแสนแล้วก็ องค์ท้าว เจ้าปู่ผู้ชงนะครับ
ค่ะ
เจ้าปู่ผู้ชงก็ได้ทรงเอ่ยถามองค์เจ้าแสนว่า เป็นไงบ้างหลานมาถึงที่นี่ เหนื่อยไหมการเดินทางลำบากไหม แล้วจะพักอยู่ที่นี่กี่วัน
อืมค่ะ
องค์เจ้าแสนก็ได้ทูลบอก กับ เจ้าปู่ผู้ชงว่า หลานคงจะพักที่นี่เพียงแค่สามเวลา สามเทลานะครับก็คือสามวัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับหลังจากนั้นพูดคุยกัน องค์ปู่ผู้ชงก็ส่งให้ทหารมหาดเล็กนะครับได้พาองค์เจ้าแสนไปพักอย่างเรือนรับรอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ นี่เป็นการเยือนนครของท้าวผู้ชงครั้งแรกและก็เป็นการ พบเจอ กับ มณีจันทราครั้งแรกนะครับ
อืมค่ะ
ทำให้เป็น เหมือนว่าเป็นรักแรกพบ
อะไรพอความผูกพันที่เกิดขึ้นอะไรประมาณนั้นโดยที่
ใช่ความผูกพันที่มันเคยมี ซึ่งเปรียบเสมือนว่าองค์เจ้าแสนนั้น แอบรัก
โดยที่ฝ่ายสาวเจ้ายังไม่รู้ตัวนะคะเนี่ย
ซึ่งฝ่ายสาวเจ้ายังไม่รู้ตัวนะครับ
ค่ะ แล้วเรื่องราวหลังจากนี้นะคะจะเป็นยังไงคะ
เรื่องราวหลังจากนี้จะพูดต่อไหมครับหรือว่าไง
ก็ เอาเป็น อี พี อี พี ดีกว่าเนาะ
เอาเป็น อี พี อี พีไปก่อนดีกว่านะครับนี่
ใช่
เราก็เพียงแค่บอกกล่าวว่าตอน อี พี นี้ อี พี ที่สิบคือการย้อน
ค่ะ
ย้อนไปก่อนที่จะ สถาปนาเมืองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นการมาส่งสารแด่องค์เจ้าปู่ผู้ชงนาคราชนะครับ
ค่ะ
เพื่อท่านจะได้เข้าไปเป็นเกียรติในงานพิธี แต่การเดินทางขององค์เจ้าแสน กลับมาถึงเมืองนครนี้บรรจบพอดีกับเป็นงาน
เฉลิมฉลองของทางเมืองของปู่ผู้ชงพอดี
เฉลิมฉลอง ของที่นี่เหมือนกันเป็นการจัดงานบุญเพื่อ บูชาองค์เทพ องค์มหาเทพนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็มีงานประลอง
แล้วก็ เพื่อคัดเลือกตัว
เพื่อคัดเลือกตัวไหมมัน
คัดเลือกตัวราชบุตรเขยด้วยไหม
จะมันเป็นเหมือน นาคาเหล่านั้นอยากจะเป็นราชบุตรเขยซะมากกว่า จึง เรียกว่าเป็นถ้าเป็นตามพิธีขององค์เจ้าปู่ผู้ชงมันเป็นการประลองฝีมือเพื่ออยากจะหาขุนทหาร ขึ้นมาเป็นแม่ทัพ
อืมอะไรประมาณนั้นนะคะ
มาประจำกองใน นครหลวง
ค่ะ
ประมาณนั้น
ก็ในส่วนของ อี พี นี้เราก็จบไปแค่นี้ก่อนเนาะ
ครับ
แล้วก็จะมาต่อในของในส่วนของ อี พี หน้านะคะ ก็คือ อี พี ที่สิบเอ็ด
อี พี ที่สิบเอ็ด
ว่าหลังจากที่ว่าองค์เจ้าแสนเนี่ยเข้าไปมาส่งสารเสร็จเรียบร้อย แล้วก็มาเจอองค์มณีจันทร์แล้วก็มาพักอยู่ในเมือง อารตีของท่านปู่ผู้ชงเนี่ยเหตุการณ์
เมืองอารตีของท่านปู่ผู้ชงนะครับ
เหตุการณ์หลังจากนี้ องค์มณีจันทร์กับองค์ดำแสนเนี่ย
เหตุการณ์หลังจากนี้ นะครับ
จะเจอกันยังไง แล้วก็เหตุการณ์ยังไงนะคะ
ซึ่ง อี พี หน้า อี พี ที่สิบสองใช่ไหมฮะ
ค่ะ อี พี ที่สิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ด เอออี
อี พีนี้
พีที่สิบเอ็ด
อีพีสิบ
นะครับ
ค่ะ
เราก็จะมาพูดคุย เกี่ยวกับ ความซน
ค่ะ
นะครับ ของมณีจันทรา
ก็ อ่า เขาเรียกอะไรนะ เรื่องราว
เป็นเรื่องราว
ของช่วงที่ อ่า เขาเรียกอะไรนะ วัย วัยเฟี้ยวสาวๆวัยเนาะนิดนึงนะ กำลังวัยกำลังเฟี้ยนนิดนึงนะคะ พูดถึงช่วงนั้นนะคะ
นะฮะ
ส่วน อี พีนี้ก็
ซึ่งอี พี หน้านี้อาจจะให้
ค่ะ
น้องเมย์ เป็นคนพูดนะครับว่า
<laughs> ค่ะ จะเล่านิดนึง
ความเฮี้ยวความซน
ก็อาจจะอาจจะมีเสริมเสริมนิดนึงได้นะคะ
ของมณีจันทราเป็นยังไงนะครับ
เพราะว่า หลังจากที่องค์เจ้าแสนเข้าเมือง อ่า อารตีมาแล้วเนี่ยค่ะ เป็นเมืองของเรานะคะ เดี๋ยวเราก็จะเล่านิดนึงเรื่องราวของเราได้ค่ะ เพราะที่ผ่านมาเนี่ย คือพี่ตาฟ้าก็จะเล่ามาตลอดเนาะ ก็จะมีแค่บางช่วงบางตอนที่ว่าเมย์ก็สามารถที่จะช่วยเสริมได้บ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ เหมือนในเรื่องขององค์เมืองปู่ผู้ชงเนี่ย ก็สามารถที่จะพูดได้นิดนึงค่ะ แต่ก็ไม่ได้ละเอียดสักทีเดียวนะคะ ถ้าไงก็เดี๋ยวรอติดตามเนาะ รับฟังกัน
ครับรอติดตามกัน
อีพี
อีพี หน้านะครับ
สิบเอ็ด นะคะ ค่ะ อี พีนี้ก็ต้องจบแค่นี้ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
Subscribe.